Look at mommy. Indo, Indo. Hey, here. Indo.
Jess and Lizzie เก่งภาษาอังกฤษ
ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Jess and Lizzie สอนพูดอังกฤษจาก USA นะคะ วันนี้พี่เจสสิก้า อินโดและคุณแม่มาพบกันอีกครั้งนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับ Dog walker ที่มีหลาย ๆ ท่านสงสัยว่ามันคืออะไร เล่าให้ฟังหน่อยพี่เจสสิก้า
A dog walker is a person who walks dogs.
A dog walker is a person who walks dogs
Mhm.
ก็คือ Dog walker เนี่ยก็คือคนที่พาน้องหมาไปเดินนั่นเอง ทำไมต้องมีล่ะลูก Why do they have dog walkers?
Because some people, they might have a dog while they are in college,
อื ม
or they might have a they might have a dog and they might have to go to work during the day. And so they can't walk their dog during the day and take care of them. So they hire a dog walker.
อ่าก็เพราะว่าบางคนนะคะอย่างเช่นคนที่เรียน college แบบนี้มีสุนัขไปอยู่ด้วยหรือไม่ก็คนที่ต้องไปทำงานช่วงกลางวัน แล้วก็ไม่มีคนมาพาน้องหมาออกไปเดินไปทำธุระอะไรแบบนี้ก็ต้องจ้างคนพาสุนัขไปเดินนะคะ dog walker How much do they get paid? ได้เงินเยอะไหม ค่าจ้าง
Well, as as much as the person wants to charge them.
จริงเหรอลูก No limit?
Mm, I guess not.
We used to hire a dog walker. Remember when we went up to Colorado?
Yeah.
ตอนที่เราไปเที่ยวโคโลราโดเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีวันหนึ่งที่จะต้องขึ้นเขาไปที่ Rocky Mountain ทั้งวัน แล้วทีนี้ก็ปล่อยอินโดไว้กับเพื่อนสุนัขด้วยกัน แล้วก็เกรงว่าเขาจะต้องการไปทำธุระไปเดินอะไรหน่อยนะคะ ก็เลยต้องจ้าง dog walker มาเนี่ย Do you know how much we paid for for that person?
One hundred or two hundred dollars.
one hundred dollars for four dogs though. คือมีมีอินโดแล้วก็มีเพื่อนน้องหมาอีกสี่อีกสามตัวเป็นทั้งหมดสี่ตัวนะคะ จ้าง dog walker เนี่ยมาดูแล ซึ่งเขาก็มา How many times did she come?
She came twice.
มาสองครั้งนะคะ มาตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายครั้งหนึ่งพาออกไปเดินประมาณครึ่งชั่วโมงต่อครั้ง ก็จ่ายไป หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็เฉลี่ยแล้ว ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อตัว รายได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เคยเจอน้องคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็เรียนเป็น I met with a girl, she's a college kid นะคะน้องกำลังเรียนมหาวิทยาลัยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาก็เป็น dog walker นะ แต่ละวันเนี่ยเขาจะวิ่งไปหลายบ้านเลย ประมาณมีกี่ตัวนะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัว แต่เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาทำรายได้ประมาณ ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ One day she makes about one hundred sixty dollars,
Mm-hmm.
which is help for her college fee นะคะหาเงินเรียนมหาวิทยาลัยก็พาน้องหมาไปเดิน
Yeah.
ก็มีอาชีพอาชีพเยอะแยะมากมายนะคะที่ที่อเมริกา ส่วนอินโดนี่ก็ค่อนข้างที่จะแสนรู้ค่ะ บางทีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องจ้างคนมาเดินเท่าไหร่ เพราะว่านอกจากครั้งนั้นที่ที่จำเป็นไม่จำเป็นต้องจ้าง dog walker ถ้าวันไหนไม่อยู่บ้าน สักสามสี่ชั่วโมงเขาก็เขาก็กลั้นได้ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำ He's very good, right? He doesn't need dog walkers.
Mm-hmm.
Three, four, three, four hours he can hold.
Yeah.
อ่าฮะแล้วก็ค่ะสำหรับท่านที่เขาเขาไม่มีเวลาที่จะดูแลสุนัขอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านดึกเขาก็ต้องจ้างมานะคะ โอเค พี่เจสสิก้า thank you so much for sharing information.
Mm-hmm.
อือฮึแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Bye.